ดีครับพี่น้องซุมเจ้าสุกุสุคนครับมื้อนี้ก็อยู่กับช่องโกโก้ อิสานենสำราญครับพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมากินตำบักหุ่งพี่น้องตำบักหุ่งเป็นข้าวแรงเลยนี่แบบตำเองยั่วๆเลยนะครับแบบยั่วๆเลยพี่น้อง แบบเลิศๆนะครับมีแบบเครื่องเคียงเรียบร้อย แบบเสียได้เลยพี่น้องว่าเฮ็ดเองนะครับแบบดูสิพี่น้องแอบใหม่นะครับแอบใหม่นะครับมาพี่น้องกินข้าวนำกันเลยนะครับขนมเส้นเฮาก็ซื้อมานะครับ ข้าวเหนียว แบบยั่วๆนะครับมากินข้าวกันเลยพี่น้อง แบบเลิศๆเลยนะครับ หิวข้าวแห้งพี่น้องแบบซ้ำไม่ได้กินข้าวเบิดมื้อนะครับมัน แบบเลิศนะครับ อืม อืม ไปไสมาไสก็แบบ คือเก่าแหละพี่น้องบ้านนอกเฮา อืม อืม พี่น้องไส้กรอกอีสานนะครับ ไส้กรอกอีสานแบบยั่วๆทำเองหมดเลยนะครับ อืม แบบเลิศ อืม แบบปัวๆเลยนะครับ อืม ขอข้ออันใหม่ๆออกก่อนพี่น้อง ไม่เป็นมะเร็ง <laughs> คิดอยากพี่น้องหลายมื้อแล้ว อืมตำบักหุ่งแบบ เผ็ดแบบได้ที่มากพี่น้องแบบเลิศๆตำเองนะครับ อืม อืม ซิมหมูยอมาก่อนพี่น้อง หมูยออุบลนะครับ อืม มีแต่แนวแซ่บๆ หรือข้อยหิวข้าวบ่จัก <laughs> อืม อืมพี่น้อง <laughs> ขนมเส้นขนมเส้น แบบเลิศๆอืม แบบเลิศๆนะครับ อืมแบบเลิศมาก อืม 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 แบบเลิศมากเลยทุกคน แต่ข่อยมักหมูยอว่ะพี่น้องแบบหมูยอแบบ หมูยออุบลคือแบบเนื้อเต็มมากพี่น้อง แบบ ใส่น้ำตำบักหุ่งจังนะ อืม แบบ แบบเลิศ อืม แซ่บพี่น้อง แบบเลิศๆเลยนะครับ คำมารถสินค้าสิหลายจักหน่อยพี่น้อง น้ำบันนอก <laughs> เสียบ่เสียข่อยเฮ็ดเองพี่น้องใหม่ <laughs> ไม่นะคะ กินหมองบ่ใหม่ดีกว่าเนาะ อืม คำจักหน่อยรถสินค้าสิหลายพี่น้อง อืม กิจกรรมแถวบ้านเฮามันก็หลายบ่ เขาจะตัดหญ้าอยู่ข้างเรือนพี่น้อง ตอนแรกอันว่าสิอัดอยู่ร้านล่ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าอัดอยู่ร้านก็สิแบบเคิกเนาะ อัดอยู่ร้านค้าก็จะเคิกบ่อย เคิกก็คือแบบ เคิกคือแบบอะไรล่ะ ภาษาไทย แบบย่างดูไหมพี่น้อง เป็นเที่ยวขายเจ้าของนะสินะ เมื่อเป็นแบบเคิกบ่อยอะไรประมาณนี้ ก็เลยว่าสิหนีมัน อัดอยู่ป่าอยู่ดงพี่น้อง อัดอยู่ป่าก็ยังแบบ <laughs> มีเสียงอยู่พี่น้อง เสียงแบบ เขาเจ้าเฮ็ดเวียกเนาะ เฮ็ดแบบ ทำความสะอาดบ้าน อืม แบบดีมาก พี่น้อง กล้องข่อยมันตัด แบบ น่าจะความร้อนแบบพี่น้อง ไม่เลิศเลยนะครับ อืม อาจจะเป็นน้ำความร้อนของโทรศัพท์พี่น้อง ถ้าโทรศัพท์มันร้อนมันเป็นรถ อืม อืม อือหือ อืม ตำบักหุ่งพี่น้องตำเองยั่วๆแซ่บๆ แกะหม้องดำๆมันออกกันพี่น้องย่านเป็นมะเร็ง หืม ข้อยเผ็ดพี่น้อง แบบเผ็ด หืม แบบปัวๆนะครับ หืม ใส่กรอกอีสานจะข้ามก่อนพี่น้อง อืม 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 แซ่บ เอาโอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปหน้าทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอแบบ ขอให้พี่น้องแบบกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องโกโก้ อิสานสำราญเลยเด้อครับสำหรับคลิปหน้าเขาจะมาเฮ็ดอีหยังพี่น้องพี่น้องก็รอดูแต่รอติดตามเป็นกำลังใจกันต่อไปเด้อครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย